กินฮ้อนๆ นะพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม นี่พบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับพี่น้อง วันนี้บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินซิกไก่พี่น้อง หรือว่ากันไก่ ไก่ใต้น้ำพี่น้อง เป็นส่วนปีกบนพี่น้อง แซ่บๆ แล้วมาเป็นน่อง เป็นปีกบนพี่น้อง แซ่บๆ เครื่องสมุนไพรแบบจวดๆ เลยพี่น้อง ตำเองพี่น้อง พริกแกงตำเองครับผม กับได้แจ่วมาจ้ำนำพี่น้อง แจ่วข้นๆ ข้าวเหนียวเต็มติ๊บเลยครับพี่น้อง มา แซ่บบ่าวบ้านนาพี่น้อง โอ้ย นี่พี่น้อง เครื่องตำใส่กับเผ็ดแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็เฮ็ดแจ่วมาจ้ำนำ มักจ้ำแจ่วพี่น้อง มา แซ่บบ่าวบ้านนาพี่น้อง นัวๆ พี่น้อง มา ซดน้ำก่อนนะคำแรก นัวคักพี่น้อง แซ่บๆ ได้พุ้นนะ มาพี่น้อง มา แซ่บบ่าวบ้านนา กินฮ้อนๆ นะพี่น้อง หัวใจพี่น้อง นัวคักพี่น้อง เครื่องสมุนไพรยังถึงพี่น้อง ตำใส่ จะมีข่าตะไคร้พี่น้อง ใบมะกรูด กะเพราเนี่ย พริกไทยแห้งพี่น้อง พริกไทยดำ พี่น้อง กะเพรา หอมเลย เครื่องแบบถึงเลย ใส่ตับใส่ไตมาพี่น้อง ข้างใน เปื่อยดีครับพี่น้อง ไตมัน นัวเป็นนัวพี่น้อง โอ้ย กันไก่พี่น้อง หรือว่าอูน้ำน้อยพี่น้อง แถวบ้านบ่าวบ้านนาเอิ้นอูน้ำน้อย หรือว่าซีกไก่ แล้วแต่ผู้เอิ้นสิเอิ้นพี่น้อง <laughs> คำเขาหลุดลงถ้วยแจ่วเลย นัวคัก กินฮ้อนๆ มีแฮงนะครับ ตับมันพี่น้อง ตับไก่ แบบนัวแฮงพี่น้อง เครื่องเถิงๆ หอม หอมเครื่อง นัวเครื่องปรุงเนี่ย ลูกอ่อน น้ำนัวพี่น้อง จ้ำน้ำนัว กะเพราหอม สุดเท่านั้นพี่น้อง เมนูซีกไก่ เครื่องหลายๆ หอมๆ โอ้ย แซ่บๆ แบบอีสานบ้านนาพี่น้อง นัวคัก ปีกบนตอนกลางพอดีพี่น้อง บ่สับยากเลย พอดีเลย พอดีแห้งครับ เครื่องสมุนไพร เข้มข้นแฮงครับ ถ้าเป็นเมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องพี่น้อง ซิกไก่แบบสูตรบ้านเฮาพี่น้อง ตำเครื่องใส่หลาย หอมพริกไทย เป็นพริกไทยดำพี่น้อง ฮ้อนๆ อายตวนๆ กินแซ่บๆ เลย เนาะ เห็นแล้วแหละ กระดูกอ่อนพี่น้อง กรอบๆ ดีครับ นัวพี่น้อง แซ่บนัวอย่างคักเลย เหงื่อแตกเลยพี่น้องเด้อเนี่ย ซิกไก่ฮ้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เข้ากันเป็นหยังเลย ครบเครื่องพี่น้อง ใส่พริกไทยดำหลายๆ หัวใจ ไตพี่น้อง แซ่บนัวคักครับ ไตพี่น้อง กุดๆ เลย โอ้ย แซ่บครับพี่น้อง อ๋อ จัดเป็นเมนูซิกไก่พี่น้อง หรือว่าไก่ใต้น้ำแซ่บๆ มาฝากพี่ต่อน้องคือเก่าครับผม ก่อนจากลาคือเก่าครับผม ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel ไว้นำเด้อครับผม ฝากเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวบ้านนานำครับผม ผิดพลาดประการใดบ่าวบ้านนาขอโทษขออภัยไว้นำหลายๆ สำหรับวันนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ